ภาค 2 ค่ะ UMC MT Process การคัดเป็นยังไงบ้าง Uniqlo Manager Candidate นะคะ หรือ UMC ให้เงินเดือนเกินครึ่งแสน ข้อดีของมันพูดไปแล้วใน EP ก่อนหน้าหรือภาคก่อนหน้าว่ามันมีข้อดีอยู่ 4 ข้อ เป็นเหตุผลสำคัญที่ควรเข้า MT นะคะ มีอะไรบ้างให้คุณกลับไปดูนะคะว่าสวัสดิการหรือ process มันดียังไงอ่ะ recap ให้ดูสั้นๆ 1 ก็คือเรื่องของเงินเดือนเกินครึ่งแสน 2 ก็คืออายุค่ะ ตั้งแต่จบใหม่ตรีใหม่โทใหม่ไปจนถึงอายุช่วง 30 ยังสมัครได้ เพราะเขาไม่ได้กำหนดอายุ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้ทุกคน 20 ถึงช่วง 30 3 นะคะ คือเป็นโครงการเดียวที่นะคะเคลมการขึ้นตำแหน่ง 2 ชั้น นอกจากจะโตเป็น Store Manager ภายใน 2 ปีแล้ว เมื่อขึ้นตำแหน่งภายใน 5 ปีสามารถขึ้น Area Manager ได้ ข้อ 4 ก็คือการที่คุณทำงานแค่ 5 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นสัญญาจ้างประจำด้วยนะคะ มันจะไม่เหมือนโครงการของเครือ CP ที่ทำสัญญาจ้างเป็น 6 เดือน ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วบอกเลยว่า turnover ของที่นี่มันต่ำต่ำกว่ามาก เพราะเงินเดือนมันสูงเกินครึ่งแสนทุกคน เพราะนี่คือ 4 ข้อดีเหตุผลที่ควรเข้า UMC ให้ได้ ปีหนึ่งเปิดรับ 2 รอบนะคะ ช่วงมีนาเมษา 1 รอบ แล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมค่ะอีก 1 รอบ ปีที่แล้วเพิ่งจะจบ process ไป เพราะฉะนั้นปีหน้าที่จะถึงนี้ปี 2024 ใครที่อยากจะเข้า UMC ฟังกระบวนการและ process ซะ แล้วเอาไปเตรียมตัวฟังให้จบนะคะถ้าคุณอยากจะเข้า process มีอะไรบ้าง 1 Self Test Self Test เป็นข้อสอบแบบ SHL ทุกคน ซึ่งนะคะเป็นภาษาอังกฤษล้วน กระบวนการคัด 1-4 process นี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนทั้งหมด ถ้าใครมีปัญหาอ่อนภาษาอังกฤษแนะนำให้คุณ take course รอไว้เลย พี่รักเองก็เคย take course ทุกคน 33K นะคะ เรียนแบบ speaking อย่างเดียว grammar ยังไม่ต้องห่วงทุกคน คุณต้องพูดให้ได้ การพูดให้ได้เป็นเรื่องสำคัญ พูดคุยโต้ตอบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเข้าจริงๆ all in กับมันนิดนึงนะ เงินเดือนของ UMC เดือนแรกก็ครึ่งแสนแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม เมื่อคุณปักเป้าหมายให้ชัด คุณแค่ต้องหาทางไปถึงมันให้ได้ นี่คือวิธีการและ mindset ในการคิดเกี่ยวกับ MT ที่จะเข้าได้ทุกคนอ่ะ Self Test นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเป็นของ SHL ซึ่งเป็นข้อสอบสากล ถ้าใครอยากจะฝึกสามารถสั่งซื้อแบบฝึก Self Test ของพี่รักไปฝึกได้ ซึ่งนะคะเมื่อก่อนเนี่ยของพี่รักทำ Self Test เป็นเวอร์ชัน1เพิ่งจะเปลี่ยน 2 วันก่อนนี้เองให้เป็นเวอร์ชันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน1 มีคนที่สอบของพี่รักจับเวลาทำได้ 70%นะ ผ่าน 70%นะ แต่ไปสอบ UMC ผ่านแบบอื้อซ่าเลย ช่วงนั้นมีคนมาซื้อ Self Test เยอะมาก ปรากฏว่าผ่านเยอะมากทุกคน แต่ไปตกรอบไหน ไปตกรอบ HR interview เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วซื้อเป็น Self Test แยก ไม่ได้มาเรียน private class หรือ group class พี่ลักบอกเลยว่า การที่มาเรียนรอบสอนสดมันจะต่างกันมาก อ่านหนังสือกับเรียนสดต่างกันโดยสิ้นเชิงคำว่าสิ้นเชิงคือคุณได้ฝึก การอ่านมันได้ mindset ทุกคนมันได้วิธีการและ mindset แต่คุณไม่ได้ฝึกฝน เพราะฉะนั้นพอขาดการฝึกฝนอ่ะการฝึกฝนมันคือแบบ 70-80%ของความ success อ่ะ ถ้าอ่านเนี่ยมันได้ประมาณ 23% 30%ในการรู้ process ถ้าเอาไปฝึกฝนเองได้เหมือนกันนะ ก็จะได้มาประมาณ 80 แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณมาเข้าคอร์สคุณได้สายคือเส้นทางลัดอะไปถึงเป้าหมายเรียน 2 วันไปถึงเป้าหมายได้เลยอะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณได้มันได้เปรียบกว่ามากนะอ่ะ pause ที่ self test ไว้ก่อนถ้าใครอยากได้ไปสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน2 ให้แล้ว 2 วันก่อนยากกว่าเดิมนะคะ ยากกว่าเดิมบอกเลยนะคะอ่ะ2 HR interview HR interview ก็คือรอบนะคะ ทุกโครงการจะเป็นแบบนี้หมดจะมี HR interview ซึ่ง HR interview ของที่นี่แปลกจากที่อื่นตรงที่คัดเนี่ย สัมภาษณ์ทีละสองคน สัมภาษณ์ทีละสองคนทุกคน ไม่ผิดฟังไม่ผิด สิ่งที่มันยากคือพอสัมภาษณ์สองคนปุ๊บ อีกคนข้างๆตอบอะถ้ามันตอบดีอะทุกคนมันจะกดดันถึงเราอะแล้วน้องหลายคนไม่สามารถ control เรื่องนี้ได้ทำให้คำตอบที่เราตอบนะคะบวกกับความตื่นเต้นประหม่าตอบออกมาได้ไม่ดี นี่คือจุดบอด แต่คุณจะเอาชนะเรื่องนี้ได้ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองมากพอ แล้วคุณมีstory อะที่มันสามารถดึงออกมาได้เลยอะนี่คือสิ่งที่เรียนในกลุ่มและ private class เรื่องของ leadership skill อะไรเหรอที่คุณจะดึงประสบการณ์ชีวิตออกมา การเลือกหยิบเหตุการณ์ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญมาก 20 กว่าปีมีคุณคนเดียวที่เอาตัวไปผ่านประสบการณ์ทั้งหมดมา คนตก MT เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะรอบ HR interview ไอ้20 กว่าปีนั้นน่ะ ดึงแต่ประสบการณ์basic ออกมา ประสบการณ์ advance ไม่รู้จะดึงอะไรมา กรรมการต้องการคนที่จะมาเป็น manager ในอนาคตนะคะ ถ้าคุณมีประสบการณ์ชีวิต basic เขาไม่ดึงคุณขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องสามารถเลือกหยิบประสบการณ์ชีวิตถูกต้องออกมาได้ นี่คือสิ่งที่เราเรียนกันในกลุ่มและ private class นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนทุกคนเราเรียนกันแบบนี้ ถ้าใครอยากฝึกพี่รักแนะนำเลยสมัครที่หน้าโปรไฟล์มี Special Price อยู่ 2 คือเรื่อง Storytelling เป็นจุดตัด รู้ว่าจะถ่ายทอดเรื่องไหน ก็ไม่สำคัญเท่าถ่ายทอดโดยการพูดออกไปให้ได้ดี เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องกันและขาดไม่ได้ 1. เลือกหยิบ story ชีวิตได้ถูก 2. Storytelling ถ่ายทอดออกไปได้อย่างทำให้ผู้ฟังอ่ะเขาอินไปกับเราเห็นภาพไปกับเรา 3. คือเรื่องไหวพริบ เมื่อมาฝึกใน group class หรือ private class คุณ private class คุณจะได้ถามตอบกับพี่รักตลอดเลย แล้วทานโทษว่าทุกๆคนเก่งขึ้นจากการเรียน private class นะ group class ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าอะไร group class คนเรียนเยอะ แต่ private class ตัวต่อตัว2 วันไม่มีใครที่ไม่ได้พัฒนา ทุกคนจะเห็นว่าตัวเองเก่งขึ้นและมั่นใจและภาคภูมิใจตัวเองมากขึ้นกลับไปเสมอ นี่คือสิ่งที่เขากลับมา feedback กับพี่รักพอไป ทำกิจกรรมสัมภาษณ์จริง ทุกคนมั่นใจขึ้น นี่มันเป็นสิ่งที่คุณได้แบบ ไม่รู้ตัวนะ เพราะคุณฝึกฝึกฝึก ความเก่งกาจมันเกิดจากการฝึกฝนนะคะอ่ะนี่คือข้อ2นะคะ HR interview สัมภาษณ์เป็นคู่นะคะพี่รักบอกแล้วว่าวิธีการจะผ่านให้ได้คือคุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง คนจะมั่นใจก็ต่อเมื่อมีของอ่ะ คนมีของอย่างเช่นมาเรียนกับคลาสพี่รักใช่ปะคนมีของเขาจะรู้ เลือกหยิบประสบการณ์อะไรมาคุยกับเขาดีว่า HR interview ขอโทษพูดไม่สุภาพ <laughs> หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ storytelling พูดให้เขารู้เรื่องด้วย และ 3 คือเรื่องของไหวพริบฝึกโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นไปเตรียมซะใครที่จะไปสัมภาษณ์และเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน สิ่งที่พี่รักไม่สามารถช่วยพวกคุณได้ไม่ว่าจะเป็น group class หรือ private class ก็คือ เรื่องของการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ มันเป็นสิ่งที่เราต้องไป take คอร์สเอง ต้องไป take เพิ่มด้วย แล้วคอร์สภาษาอังกฤษแพงกว่า private class พี่รักอีก private class พี่รักยังแบบแค่ 4K นะ แต่นะคะถ้าเป็นแบบคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอย่างที่พี่รักเคย take 33K มันต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเห็นเหตุผลที่คุณควรจะแบบมา take คอร์สหรือยัง ต้นทุนกับพี่รักมันต่ำมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้นะคะอ่ะไปต่อข้อ 3 on site ค่ะ ถ้าคุณผ่านรอบ HR interview คุณจะได้ไปต่อในรอบ on site on site มันคือการไปลงพื้นที่นะคะหน้างานจริงค่ะ มันก็จะมี store manager ที่จะเป็นคนดูแลเราอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครอยากจะผ่านรอบนี้เทคนิคเดียวเลยคือ คุณจะต้องทำให้ store manager เห็นว่าคุณเหมาะสมที่จะไปต่อแค่นั้นเอง น้องพี่รักที่นะผ่านไปถึงรอบนี้เนี่ย ผ่านรอบนี้ได้ง่ายมาก เพราะอะไร เพราะว่านะคะพี่รักบอกก่อนเขาจะไปว่าต้องไปทำเรื่องนี้ ต้องไปดูไปรู้ไปเห็นถามขอความรู้ store manager แล้วพูดให้มันดูฉลาดทำให้ close up เขาให้ได้อะแล้วก็ทำให้เขาเห็นความสามารถเรา พยายามทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนฉลาดแค่นั้นแหละ ผ่านและ on site สุดท้าย 4 ก็คือ Final Interview ตกม้าตายกันตรงนี้เยอะนะ Final Interview เนี่ย คือการสัมภาษณ์กับเรียกว่า committee เลยก็ได้ ผู้บริหารระดับสูง สัมภาษณ์ประมาณแบบเป็น10คนนะทุกคน มันเยอะมาก ถ้าพูดถึงสัมภาษณ์10คนพี่รักนึกถึงสมัยที่พี่รักสัมภาษณ์งานรัฐวิสาหกิจแล้วก็เข้าได้เนาะรัฐวิสาหกิจพี่รักเคยทำนะคะ ซึ่งสัมภาษณ์แบบ10กว่าคนนะ กรรมการแบบยาวน่าจะประมาณ15-16คน นี่แหละ UMC เจอแบบเดียวกัน แต่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยถามตอบ จริงๆมันจะเหมือนรอบ HR interview แหละ เพราะว่ามันเป็นแค่การสัมภาษณ์ พี่รักเลยบอกว่า UMC จริงๆสัมภาษณ์ง่ายคัดง่ายนะ สมัยพี่รักไม่ได้คัดง่ายแบบนี้นะ Management Trainee ที่ 50K ของพี่รักสาย store ไม่ได้คัดง่ายแบบนี้บอกเลย period 2-3 เดือน คัดยากกว่านี้ role play เยอะกว่านี้ นะคะ scenario เยอะกว่านี้ ซึ่งอันเนี้ย UMC กระบวนการคัดถือว่าง่าย ถ้าคุณเรียน private class กับพี่ลักนะ storytelling เลือกหยิบชีวิตให้ดี storytelling เก่งๆนะคะคุณฝึกไหวพริบดีๆเนี่ย พี่ลักบอกเลยคุณได้ใช้ทั้งรอบ HR interview กับรอบ final interview นี่คือจุดได้เปรียบและจุดตัด เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปเรื่องนี้สิ่งที่คุณฝึกได้เลย อ่านหนังสือ อ่านหนังสืออะไรบ้าง หนังสือพี่ลักก็แนะนำเป็นหนังสือ Young Blood เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยทุกคนนี่คือตัวหนังสือ Young Blood ซึ่งหลายคนเข้า MT ได้จากเล่มนี้ แล้วล่าสุดมีน้องที่เอาให้แฟนอ่านเขาเอาไปให้แฟนอ่านทุกคนปรากฏว่าแฟนอ่านแล้วไปเข้า Assessment Day ของเครือ CP ผ่านนะจ๊ะนะคะ ไม่ธรรมดา แล้วมีหลายคนเหมือนกันแบบมาขอบคุณหนังสือเล่มนี้ เพราะฉะนั้น A Must Read ซื้อได้ที่หน้า